สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคน วันนี้จะมา reaction เพลงใหม่ของ JustmineNika นะครับ ก็คือเพลงรักจริงแค่เมื่อวานนะครับ จริงๆว่าจะมา react หลายวันแล้วนะครับ แต่ว่า รอมา react พร้อมกับ TPOP Stage Show นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปฟัง Official MV กันก่อน แล้วก็ต่อด้วย TPOP Stage Show นะครับทุกคน รักจริงแค่เมื่อวาน ชอบมากนะครับเพลงนี้
Love you everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน
ชอบเพลงนี้มากนะครับ โอ้จัสมิน นิก้าผมแดง
ไม่ต้องเล่าว่าฉันแสนดี คิดว่าฉันจะซึ้งงั้นสิ โทษทีช้าไป
ผีหลอกใช่ไหม
เข้าใจ
เพราะเธอเป็นฉันฉันก็คง
เสียดาย
และฉันรู้แล้วว่าเธอต้อง
เสียใจ
ที่แต่ก่อนดูใจร้ายมากกว่านี้
ที่ให้เธอทั้งใจ เลยได้ให้ทุกวัน เธอต้องการแค่นี้เธอก็ได้แค่นั้นจบอย่างนี้ในฉันว่า
ชอบ MV นะมันมีความแบบ ลึกลับลึกลับดี น่าค้นหาดี
Love you everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน
ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉันวันนี้ฉันไม่แคร์ เธอมาพูดกับฉันเมื่อวาน
โหสวยมากนิก้า
เธอจะเห็นว่าฉันสงสาร
แสงดีมากนะครับแสงดีมาก
ห้ามเธอ ทิ้งไป เข้าใจ
ชอบเสียงทั้งสองคนเลย
เพราะเธอเป็นฉันฉันก็คง
เสียดาย
และฉันรู้แล้วว่าเธอต้อง
เสียใจ
ที่แต่ก่อนดูใจร้ายมากกว่านี้
เดินชนกันเอง
ที่ให้เธอทั้งใจ
โอ้มีเต้นด้วย มีเต้นด้วย
เลยได้ให้ทุกวัน เธอต้องการแค่นี้ เธอก็ได้แค่นั้น
เสียงทั้งคู่จะดูอินเตอร์อินเตอร์มากนะครับ
จบอย่างนี้ในฉันว่า Love you everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน
ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉันวันนี้ฉันไม่แคร์ ต้องแคร์หรอ
ไม่แฟร์หรอ
โอ้โห เมื่อกี้นี้นิ
เข้าใจใช่
ต้องแปลหรอ
ก้าทำหน้า
เสียใจหรอ
เสียดายหรอ
ต้องงีปะ
เพื่อใครหรอ
ชอบท่อนนี้มากเล
ขอโทษ เธอด้วยนะ
ก็คิดว่าจะเศร้าได้อีกนาน
อยากมีน้ำตาด้วยอะ
จะรักทำอะไรก็เมื่อวาน
เพราะถ้าเป็นฉันฉันก็คงเสียดาย
ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
และฉันรู้แล้วว่าเธอต้องเสียใจ
เหมือนทำใจได้แล้วนะครับทุกคน
มากกว่านี้
ที่
โอ้โหท่อนนี้
ไม่ได้ให้ทุกวัน
เทคนิคดีมากนะครับทั้งคู่เลย
เธอต้องการแค่นี้
แล้วสวยมากโอ้โห
จบอย่างนี้นี่ฉันว่าแฟร์
Love you everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉันวันนี้ฉันไม่แคร์
โอ้โหท่านี้ ผีก็เหมือนกับแฟนเก่าคนรักเก่าใช่ไหมครับ ตอนแรกอาจจะยังลืมไม่ได้อาจจะ เหมือนความรักที่มันตามมาหลอกหลอนนะครับ
Love you
โอ้โห
everything แต่รักจริงแค่เมื่อวา
โอ้โหชอบฉากนี้มาก
น ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉันวันนี้ฉันไม่แคร์
โอ้โห จบสวยมาก จบไปแล้วนะครับทุกคน รักจริงแค่เมื่อวาน อย่างที่บอกเนาะว่า ผีใน MV เนี่ยก็เหมือนกับความรักครั้งเก่า หรือว่าแฟนเก่าอะไรแบบนี้นะครับตอนแรกเราอาจจะยัง ลืมเขาไม่ได้ยัง ความรักครั้งเก่ายังตามมาหลอกหลอนยังคิดมาก ยังพะวงยังกลัวยังอะไรอยู่นะครับแต่ว่า เมื่อเวลาผ่านไปเราก็ต้อง move on เนาะเราก็ ก้าวข้ามออกมาจากจุดนั้นนะครับ จากกลัวจากคิดจากเป็นภาพหลอนก็ ไม่ได้คิดอะไรแล้ว ผ่านเรื่องนี้ไปได้นะครับทุกคน move on ไปได้ก็ ดีมากเพลงนี้ดีมากเราอย่าไปมัวจมปลักอยู่กับ ความรักครั้งเก่าอะไรแบบนี้นะครับ สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็แค่เดินออกมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับทุกคนไปต่อด้วย T-POP Stage ดีกว่า T-POP Stage แป๊บนึงนะครับทุกคน T-POP Stage Show เพลงรักจริงแค่เมื่อวานนะครับทุกคน พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ชอบสไตล์การแต่งตัวของเพลงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ชอบสีผมของนิก้า โอ้โหสวยกันมากเลย
Love you everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน
เปิดมาด้วยฉากนี้โห โอ้โห
ไม่ต้องเล่าว่าฉันแสนดี
โอ้โหเสียงจัสมิน
คิดว่าฉันจะซึ้งนั้นสิ โทษทีช้าไป
มีเสน่ห์มาก
เข้าใจ
เพราะเธอเป็นฉันฉันก็คง
โหนิก้าผมแดง
เสียดาย
และฉันรู้แล้วว่าเธอต้อง
เสียใจ
ที่ก่อนดูใจร้ายมากกว่านี้
ฝรั่งทั้งคู่นะครับอินเตอร์มาก
ที่ ให้เธอทั้งใจ
โห
ไม่ ได้ให้ทุกวัน เธอต้องการแค่นี้ เธอก็ได้แค่นั้น จบอย่างนี้นี่ฉันว่า fair
Love you
เพลงนี้มีเต้นด้วยเนาะ
everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน
จังหวะกำลังดีนะครับเพลงนี้
ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉันวันนี้ฉันไม่แคร์
โอ้โหท่านี้
เธอมาพูดกับฉันเมื่อวาน
อย่างที่บอกนะครับ เพลงนี้
เธอจะเห็นว่าฉันสงสา
แต่ละคนใช้เทคนิคเสียงได้ดีมาก
ร เพราะเธอ ทิ้งไป
การเอื้อนหรือว่าปลายเสียงอะไรแบบนี้นะครับ
เข้าใจ
เพราะเธอเป็นฉันฉันก็คง
เสียดาย
และฉันรู้แล้วว่าเธอต้อง
โอ้โหจัสมินดีมาก
เสียใจ
ที่แต่ก่อนดูใจร้ายมากกว่านี้
ที่ให้เธอทั้งใจ ไม่ได้ให้ทุกวัน
เธอต้องการแค่นี้ เธอก็ได้แค่นั้น จบอย่างนี้นี่ฉันว่า fair
Love you
โหดีมากคู่นี้
everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉันวันนี้ฉันไม่แคร์
โหดีมาก
ต้องแคร์เหรอ
ไม่แคร์
นี่ท่อนนี้มาแล้ว
เข้าใจใช่
ต้องแปล
เสียใจเหรอ
เสียดายเหรอ
ต้องงี้ปะ
เพื่อใครเหรอ
ขอโทษเธอด้วยนะ
ก็คิดว่าจะเศร้าได้อีกนานอะ
อยากมีน้ำตาด้วยอะ
โอ
จะรักเธอเมื่อไร้ก็เมื่อวาน
ชุด
เข้าใจ
ไม่ใช่ชุดหมายถึงท่าเต้น
เพราะเธอเป็นฉันฉันก็คง
พูดผิด
เสียดายและฉันรู้แล้วว่าเธอต้อง
เสียใจ
โหดีมากคู่นี้
ก่อนดูใจร้ายมากกว่า
นี้
ที่ให้เธอทั้งใจ
โอ้โหจัสมิน
ได้ให้ทุกวั
เห็นไหมตอนจัสมินร้องอ่ะโอ้โหเทคนิคเยอะมาก
น
เธอต้องการแค่นี้ เธอก็ได้แค่นั้น จบอย่างนี้นี่ฉันว่า fair
Love Everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน
แล้วก็ชอบการเล่นหน้าเล่นตาของจัสมินด้วยนะครับ
ฉันวันนี้ฉันไม่แคร์
ส่วนนิก้าก็สวยมาก โอ้โห ออร่ากันทั้งคู่นะครับ ดีมากเลย
Love you
โหเหมือนลอยอยู่บนสวรรค์กันทั้งคู่เลย
แต่รักจริงแค่เมื่อวาน
เหมือนนางฟ้ามาร้องเพลงให้ฟังนะครับโอ้โห
ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉัน
ดูท่าจับไมค์ของจัสมินดิ
ไม่แคร์
โอ้โห ดีมาก โหเคลือบทองมากนะครับทุกคน โอ้โห ดีมาก ชอบมากเลยทั้งชุดทั้งการแต่งหน้าทั้ง ทุกอย่างทั้งฉากทั้ง วิธีการจับไมค์หรือว่าเทคนิคการร้องการเอื้อน หางเสียงหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ เสียงสูง ดีมากทั้งคู่เลย แล้วก็เข้ากันมาก smooth มาก ผสมความอินเตอร์ด้วยนะครับ มันละมุนมันดีมากดีจริง ๆ มัน perfect นะครับ เก่งมากเลยภูมิใจ ภูมิใจในตัวจัสมินกับนิก้ามากนะครับ อยากให้จัสมินกับนิก้าถูกค้นพบเยอะๆเนาะเพราะว่าทั้งคู่เก่งอยู่แล้วมีความสามารถอยู่แล้วนะครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ แต่รักจริงแค่เมื่อวาน